สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆทุกคนนะคะ เข้าสู่ช่อง Mimai Tarot ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักความสัมพันธ์นะคะ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ประจำครึ่งเดือนแรกของเดือนธันวาคม 2564 นะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ หรือผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 22 ตุลาคมนะคะ ถึง 21 พฤศจิกายนนั่นเองนะคะ ก็channel นี้จะใช้หลักการแบ่งวันที่นะคะ ตามหลักโหราศาสตร์ตะวันตกค่ะ วันที่ก็จะไม่เหมือนของไทยนะคะ การอ่านดวงความรักความสัมพันธ์ ให้กับชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกใน EP นี้นะคะ จะเป็นการอ่านดวงความรักแบบโดยรวมนะคะ ซึ่งอาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้างค่ะ อาจจะไม่ตรงเลยก็ได้ บางเคสสามารถสลับกันได้นะคะ เป็น vice versa ได้ด้วยเช่นเดียวกัน ดังนั้นไม่แนะนำให้เพื่อนๆดูว่าเป็นแนวทางในการดำเนินความรักความสัมพันธ์ ดูเพื่อเป็น guideline นะคะ หรือว่าดูเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ไม่แนะนำให้นำเรื่องราวจากหน้าไพ่ที่ไม่กำลังจะเปิดแล้วก็อ่านให้ฟังนี้นะคะ ไปตัดสินใจใดๆทั้งสิ้นในความสัมพันธ์ค่ะ จนกว่าจะได้มาดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็ยินดีต้อนรับนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ แล้วก็ยินดีต้อนรับชาวส่องทุกๆคนเลยเช่นเดียวกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าในอดีตที่ผ่านมานะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอดูอดีตก่อนนะคะ ขอดูอดีตของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ ในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก คุณเจออะไรมาบ้างในเรื่องราวของความรักนะคะ ไพ่ใบแรกนะคะ ได้เป็นไพ่ Hermit ค่ะ 10 ดาบนะคะ King ถือไม้เท้า และเป็นไพ่อัศวินถือดาบค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ ในอดีตที่ผ่านมาคุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะธาตุไฟค่ะเมษสิงห์ธนู อาจจะคุยกับชาวราศีกันย์ลัคนากันย์นะคะ อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษานะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้นค่ะไม่รู้สึกว่าในอดีตที่ผ่านมาชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิก น่าจะเขาเรียกว่า พยายามที่จะเข้าใจ พยายามที่จะอยู่ในความสัมพันธ์ แบบทำใจ แบบทำใจนะ คุณรู้ว่า ความสัมพันธ์เนี้ย มันคงจะต้องจบในสักวันหนึ่ง แต่คุณยังสู้ไง เพราะว่า คุณอยากจะดูแลเขา คุณอยากจะอยู่ข้างๆเขา คุณยังไม่อยาก คุณไม่พร้อมที่จะเสียเขาไป คุณเลยเลือกที่จะ ยอมเจ็บ ทั้งๆที่ความจริงแล้วคุณไม่จำเป็นที่ต้องยอมก็ได้นะคะ เพราะอะไร ลึกๆแล้วคุณหวังค่ะ คาดหวังว่าเขาจะเห็นถึงความพยายาม เขาจะเห็นถึงความจริงใจ เขาจะเห็นถึงความทุ่มเทของคุณที่คุณมีให้เขานะคะ ซึ่งมันเป็นความตั้งใจจริงของคุณที่คุณตั้งใจที่จะทำเพื่อเขาจริงๆ ยอมเจ็บปวด ยอมทุกข์ ยอมทรมาน ยอมทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณไม่เคยยอม คุณยอมให้เขาหมดเลยนะคะ ขอแค่ ขอแค่เขายังอยู่ในชีวิตคุณน่ะ ขอแค่แบบเขาไม่ผลักไสไล่คุณไปก็พออะไรประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็คือในอดีตที่ผ่านมาของชาวราศีพิจิก ลัคนาพิจิกนั่นเองนะคะ ถ้าหากว่าใครที่มีความรักที่ดีอยู่แล้วสามารถสคริปต์ข้ามผ่านคลิปนี้ได้เลยค่ะ แสดงว่าหน้าไพ่นี้ไม่ใช่หน้าไพ่ของคุณนะคะ ไม่ต้องนำไปคิดเยอะคิดมาก ไม่ต้องเครียดนะคะ เพราะว่ามันเป็นดวงโดยรวมเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงวันที่ 1-15 ธันวาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ถ้าหากว่าเสียงเบาไม่รบกวนให้เร่งวอลลุ่มเสียงให้ดังขึ้นนะคะ หรืออาจจะใช้หูฟังช่วยด้วยก็ได้นะคะ จะได้รับฟังได้ชัดเจนนั่นเองเนาะ ขอดูแนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกค่ะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกในช่วงวันที่ 1-15 ธันวาคม 2564 จะเป็นอย่างไรนะคะ ไพ่ใบแรก Tower ค่ะ 5 เหรียญ 8 ไม้เท้า และไพ่อัศวินถือถ้วยค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดินค่ะ พฤษภกันย์มังกร เป็นธาตุไฟเมษสิงห์ธนู อาจจะเป็นชาวธาตุน้ำกรกฎมีนพิจิกธาตุเดียวกันกับคุณก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น หมายรู้สึกว่าแนวโน้มความสัมพันธ์ของคุณในช่วงวันที่ 1-15 ธันวาคมนี้นะคะ อาจจะมีการทะเลาะ หรือมีปากเสียงรุนแรง ถึงขั้นต้อง เลิกลา ถึงขั้นต้องแบบว่าห่างกันอะไรอย่างเงี้ย แต่ไม่เชื่อเหลือเกินว่า คุณน่ะจะพยายามที่จะตามง้อขอคืนดี พยายามที่จะสื่อสาร พยายามที่จะขอโทษ พยายามที่จะง้อเพื่อที่จะให้เขา ใจอ่อน นะคะ เพื่อที่จะให้เขายอม ที่จะให้คุณยังอยู่ในชีวิต คุณไม่ยอมปล่อย ยังไงคุณก็ไม่ยอมปล่อยนะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นฝ่ายถูกหรือฝ่ายผิดก็ตาม แต่หมายรู้สึกว่าคนที่ง้อคือคุณ นะคะ ซึ่ง ถามว่ามันรุนแรงถึงขนาดกับขั้นเลิกไหม ไพ่ Tower ขึ้นมารุนแรงนะคะ รุนแรงมากๆ เพราะว่าความสัมพันธ์ของคุณกับเขามันเปราะบางอยู่แล้ว มันมีรอยร้าวตั้งแต่แรกอยู่แล้ว มันมีรอยแตกรอยปริตั้งแต่แรกอยู่แล้ว ดังนั้นเมื่อมีเหตุการณ์หรือมี ความรู้สึกที่กระทบ หรือว่ามีเรื่องราวปัญหาต่างๆที่เข้ามากระทบนิดเดียวอ่ะ มันก็พร้อมที่จะระเบิด มันก็พร้อมที่จะแตกหักทันที ยิ่งถ้าหากว่าตัวคุณและตัวเขาอะใช้อารมณ์ ใส่กันน่ะ ทะเลาะกันรุนแรงอะไรอย่างเงี้ย ก็มีโอกาสที่ความสัมพันธ์มันจะพังทลายลงได้ แต่ ไม่ว่าจะ เหตุใด ผลใดก็ตาม มันจะมีการง้อจะมีการตามกันและกันกลับมานะคะ จะมีการสื่อสาร จะมีการตาม จะมีการแบบง้อขอคืนดี พยายามที่จะแบบว่า ยากเย็นขนาดไหนก็ยังอยากที่จะแบบ มีกันและกันอยู่ในชีวิต ยังพยายามที่จะอยากที่จะแบบ กลับมาใหม่อ่ะ นะคะ ไม่ยอม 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 ไม่ยอมแยกแน่นอนนะคะ นะ อันนี้ก็คือแนวโน้มนะคะ ในช่วงวันที่ 1-15 พฤศจิกายน 1-15 ธันวาคมนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าเอาคำอนาคตความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกจะเป็นอย่างไรนะคะ ไม่ขออนุญาตบอกก่อนนะว่าเอาคำมันคืออนาคตค่ะ อนาคตอาจจะเกิดขึ้นหรืออาจจะไม่เกิดขึ้นก็ได้ ดังนั้นต้องใช้วิจารณญาณในการรับฟังแล้วก็รับชมนะคะ เอาคำใบแรกเป็นไพ่ Judgment ไพ่8ดาบค่ะ Chariot นะคะ และเป็นไพ่ Devil ค่ะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวธาตุลมมิถุนตุลกุมนะคะ อาจจะคุยกับชาวราศีกรกฎลัคนากรกฎ ราศีมังกรลัคนามังกร อาจจะเป็นชาวต่างชาติต่างถิ่นต่างแดนต่างภาษาก็ได้นะคะ คุยกับใครก็ได้ไม่อ่านตามหน้าไพ่เท่านั้น ไม่รู้สึกว่าในส่วนของอนาคตนะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาด ถึงแม้ว่าคุณจะยอม ที่จะไปง้อ แต่เขาก็ เขาเรียกว่าอะไรอะ เขาก็ยังอนุญาตให้คุณอยู่ในชีวิตเขาอยู่ ถึงแม้ว่าเขาจะอยากที่จะแบบตัดความสัมพันธ์กับคุณขนาดไหน แต่ความสัมพันธ์นี้มันยังไม่จบ นะคะ มันยังไม่จบ ถึงแม้ว่า เขาเรียกว่าอะไรอะ ถึงแม้ว่าจะทะเลาะกันหรืออะไรขนาดไหน แน่นอนค่ะ ตัวคุณน่ะขาดเขาไม่ได้จริงๆ ขาดเขาไม่ได้จริงๆ ถึงแม้ว่าความสัมพันธ์นี้มันจะเป็นความสัมพันธ์ที่กลับไม่ได้ไปไม่ถึง เป็นความสัมพันธ์ที่ยึดติดผูกติดผูกมัด เป็นความสัมพันธ์ที่เป็น toxic เป็น devil นะคะ เป็นพิษยังไงก็ตาม แต่ตัวคุณก็เลือกที่จะผูกมัดตัวเองเอาไว้ กับเขาไม่ปล่อย ไม่ปล่อย คุณยังมีความรู้สึกว่า คนคนนี้ คือคนที่คุณรักแล้วก็ผูกพันมากๆ ไม่รู้สิ ไม่รู้สึกว่า มันเหมือนเป็นบ่วงอะ เป็นบ่วงที่ตัวคุณไม่ปล่อย คุณไม่ยอมปล่อยจริงๆ คุณอาจจะคิดว่าเขาเป็นคู่ของคุณ คู่ในอดีตชาติหรืออะไรก็ตาม แต่ไม่อยากจะบอกว่า มันคุ้มแล้วหรอกับความเสียใจที่คุณต้องแบกรับไว้แบบเนี้ย โดยที่ตัวเขาอะ ถามว่าเขารู้ไหมว่าคุณพยายาม รู้ไหมว่าคุณเจ็บปวด รู้ไหมว่าคุณรักเขามากขนาดไหน เขารู้หมดค่ะ เขารู้หมดไม่ใช่ไม่รู้นะ แต่ว่าด้วยความที่คุณยอมเขาขนาดนั้นน่ะ มันเลยกลายเป็นความ เห็นใจ กลายเป็นความ สงสารเห็นใจ แล้วก็ ไม่กล้านะคะ ไม่กล้าที่จะแบบปฏิเสธคุณอย่างชัดเจน ถ้าหากว่าไม่ได้มีแบบเหตุการณ์หรืออะไรที่แบบ เป็นชนวนนะคะ ที่จะทำให้แบบ ใช้มาเป็นข้ออ้างจริงๆที่จะต้องเลิกอะไรอย่างเงี้ย นะคะ แต่เขาอะเดินหน้านะ เขารู้ว่าคุณยังไงก็ง้อเขาอยู่ดี ยังไงก็ง้อค่ะ เขาก็เลย ไม่ค่อยจะสนใจสักเท่าไหร่ นะคะ ประมาณนี้เลยนะคะ ยังไงก็ตัดกันไม่ขาดนะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะว่าไพ่ทาโร่จะแนะนำอะไรในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีพิจิกและลัคนาพิจิกนะคะ คำแนะนำใบแรกได้เป็นไพ่9ถ้วยค่ะ The Star 7ถ้วยและเป็นไพ่1ดาบนะคะ ชาวราศีพิจิกลัคนาพิจิกไพ่ทาโร่บอกว่า คุณไหว เหรอ คุณไหวเหรอ คุณตัดสินใจดีแล้วเหรอ คุณลองถามตัวเองก่อนไหมคะว่า การที่คุณอยู่กับคนที่เขาเห็นแก่ตัวแบบนี้ กับคนที่เขาแบบว่าเอาตัวเองเป็นจุดศูนย์กลางของจักรวาล แล้วคุณจะต้องวิ่งตามเขาตลอดเวลา กลายเป็นว่าตัวคุณนะเป็นตัวเลือก เป็นตัวเลือกในชีวิตเขาว่าเขาจะทำอะไรกับคุณก็ได้อะ มันคุ้มแล้วเหรอคะ คุณมีความสุขจริงๆแล้วเหรอ คุณลองถามตัวเองให้ดีอะว่า ความหวังที่ลิบหลี่ของคุณน่ะ มันสามารถ หวังแล้วก็จะมีเปอร์เซ็นต์ที่จะประสบผลสำเร็จได้ขนาดไหน คุณเอาทั้งชีวิตอะ เอาชีวิตของคุณทั้งชีวิตอะมาฝากความหวังไว้กับคนคนเดียวอะ มันคุ้มแล้วเหรอ กับการที่เขาแบบ ไม่ได้เห็นคุณมาเป็นที่หนึ่งอะ ลองคิดลองพิจารณาแล้วก็ลองตัดสินใจใหม่นะคะ ถ้าหากว่าคุณรักตัวเองมากพอ คุณจะไม่ยอมให้ใคร หน้าไหนก็ตามอะค่ะ มาทำให้ คุณต้องเสียใจ คุณต้องไล่ตาม คุณต้องอดทน คุณต้องทุกข์ทรมานแบบนี้ นะคะ ลองคิดใหม่ดีๆก็แล้วกันเนาะ นะคะ ไม่ว่าคุณจะคิดว่ามันคงเป็นเวรเป็นกรรมเมื่อไหร่เมื่อนั้นแหละ อะไรอย่างเงี้ย ปล่อยให้เวลามันหมดเวรหมดกรรมเมื่อไหร่เมื่อนั้น แต่ไม่อยากจะบอกว่า เวรกรรมอะมันหมดได้นะ มันจบได้มันหมดได้อยู่ที่คุณตัดสินใจ ถ้าคุณจบตอนนี้ เวรกรรมของคุณก็จะจบตอนนี้นะคะ แต่ถ้าหากว่าคุณยังยืดเยื้อต่อไป ก็ยังไม่หมดเวรไม่หมดกรรมต่อกัน เมื่อไหร่เมื่อนั้นนะคะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาดูนะคะ ขอบคุณทุกๆคนที่เข้ามากดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe คอมเมนต์ดีๆ เป็นกำลังใจให้กับแม่มาตลอดนะคะสำหรับการดูดวงส่วนตัวสามารถแอดไลน์ ID เข้ามาสอบถามรายละเอียด หรือสามารถดูรายละเอียดต่างๆใต้คลิปนี้ได้เลยนะคะ ไม่พิมพ์ไว้ให้หมดแล้ว อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยจะได้ไม่พลาดทุกคลิปที่แม่อัปเดตขึ้นมาค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนไว้เจอกันในคลิปถัดไป ขอบคุณมากๆนะคะ สวัสดีค่ะ